โอ้โห งานนี้ครับ นายทุน เอฟ ซี ซวยไปด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ คนที่ให้ตังค์อีดำนี่ซวยไปด้วยนะครับ เอฟ ซี ค่าแมคโครเนี่ยสามหมื่นห้า แล้วค่าแบ็คลิงก์หมื่นหนึ่งเป็นสี่หมื่นห้า เอฟ ซี จ่ายให้ เอฟ ซี ก็ซวยไปด้วยนะครับอ่ะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ เป็นเพียงแค่อาชญานิยาย ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟัง เอฟ ซี ครับ อย่างนี้บรรลัยแล้วครับ เกิดเรื่องใหญ่เรื่องป่าไม้นะครับทุกคนนะครับ คือคนที่อยู่ในภาพนั่นแหละนะครับ โดนกันหมดเลยนะครับนะครับเท่าที่ทราบข่าวมาว่าโดนกันหมดนะครับนะครับ เจ้าของแมคโครแมคโครแล้วเขาต้องตามยึดแมคโครอีกด้วยนะครับ คนที่เป็นนายทุนโอนตังให้ดำ เอฟ ซี ซวยกันด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ฟาร์มเดือดร้อนมาไปหาใครนะครับ พวกคุณไปให้เงินเหรอวะผมถามหน่อย ฟาร์มเดือดร้อนมาไปหาใครนะครับ ฟาร์มเดือดร้อนมันก็ไปหาคนที่ช่วย support นะครับ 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 มันจะไปหาใครพี่ครับ ฟาร์มเดือดร้อนมันก็ไปหาคนที่ช่วย มันมันซวยกันหมดเลยทีนี้พี่ครับ ผมบอกเลยว่ามันซวยกันหมดเลยทำไงต่อไปทีนี้ทุกท่าน พังเลยครับทุกท่าน พัง ผมบอกเลยว่าไงก็พังครับ มัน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 ทำให้คนอื่นเขาซวยไปด้วยนะครับ แมคโคร คนที่อยู่ในภาพ โดนเรียกสอบหมดนะครับ แล้วแมคโครต้องถูกยึดอีกด้วยนะครับ เจ้าของแมคโครซวยด้วยนะครับ เห็นหรือยังครับ การที่คุณจะรับงานใคร คุณก็ต้องดูด้วยว่ามันเป็นที่อะไร ถูกต้องไหมครับที่ของใคร แบบนี้มันดีครับ มันเป็นมาตรฐานให้กับแมคโคร ไม่ใช่จะรับงานรับงานอย่างเดียว แต่เข้าใจแมคโครครับ เขาไม่รู้เรื่องครับ เขารับจ้าง เข้าใจแมคโครครับ เขาไม่รู้เรื่องครับ เขาก็รับจ้าง หาเช้ากินค่ำของเขา มีงานเขาก็ทำ เขาไม่มารู้หรอกครับว่าที่ของใครอะไรไง เขาไม่รู้หรอกครับ แต่อีดำมาพาพัง พา เอฟ ซี พังด้วยครับ เอฟ ซี ก็จะโดนไปด้วยครับ งานนี้ ผมบอกเลยว่า เอฟ ซี โดนไปด้วย เรื่องป่าสงวนนะครับ ผม ผมบอกแล้ว ผมนั่นแล้ว เป็นไงนะครับ ทุกท่าน ช่วยมันเข้าไปเยอะนะและคนที่ซื้อต้นทุเรียนให้ก็ซวยไปด้วยนะครับ ผมบอกเลยที่จอเข้มาลงนะเป็นต้นทุเรียนที่คุณซื้อที่คุณออกซื้อมาให้เขาปลูกที่ป่าสงวน คุณก็มีความผิดร่วมไปด้วยนะครับนะ เอฟ ซี ไม่จะดีซวยนะครับ อีดำกำลังทำให้ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีซวยนะครับ ตอนนี้ มันพังกันหมดเลยครับทุกท่าน ไปยกเข่งครับงานนี้ผมบอกเลยว่าไปยกเข่งนะครับ ใครที่เป็นคนจ่ายเงิน ใครที่เป็นคนให้เงินนั้นโดนหมดเลยนะครับ ไม่สนหน้าอิดหน้าผมนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับ <coughs> วันนี้ มันทำให้กลุ่ม เอฟ ซี ที่โอนตังช่วยดำได้รู้แล้วว่า การที่พวกคุณเนี่ย ไปช่วยเหลือเนี่ย ช่วยเหลือไม่ว่านะครับช่วยเหลือในสิ่งที่ดีแต่ช่วยเหลือในสิ่งที่มันผิดผิดเนี่ยครับ พวกคุณอาจจะไม่รู้หรอกครับพวกคุณอาจจะถูกอีดำ อีดำหว่านล้อมด้วยคำพูด ให้พวกคุณช่วย นะครับ พวกคุณอาจจะไม่รู้หรอกครับแต่อีดำมันรู้อยู่เต็มอก ว่าที่แปลงนี้เป็นยังไง ว่าที่แปลงนี้เป็นยังไง พวกคุณอาจจะไม่รู้แต่อีดำมันรู้เต็มอกแต่ดำมันจงใจที่จะหลอกพวกคุณ ต้องการที่จะดึงเงินในกระเป๋าของพวกคุณ เหมือนพี่รอเรือที่มันผ่านมาเนี่ยแต่พี่รอเรือไม่เล่นด้วย เห็นหรือยังครับทุกคนเห็นหรือยัง นะครับไปกันยกเข่งเลยนะครับงานนี้นะครับเรื่องป่าไม้เนี่ยไปยกเข่งมันเริ่มบานปลายไปใหญ่เลยนะครับ ตั้งแต่น้าแป้งเอาคลิปไปส่งให้กับ ป่าไม้ให้กับสายลับให้สายลับส่งให้กับป่าไม้ ไปกันใหญ่เลยนะครับตอนนี้ครับยุ่งเหยิงบานปลาย ยุ่งเหยิงบานปลายไปกันใหญ่เลยทุกท่าน นะครับ เพราะฉะนั้น อยากจะฝากให้ฝากให้ทุกคนคิดว่าตอนนี้ ก็อยากจะฝากถึงแม่แม่ แม่แม่ <coughs> ของดำด้วย นะ ฝากถึงแม่แม่ของดำด้วยที่ ช่วยเหลือในทางที่ผิด วันนี้พวกคุณจะได้ต้องรับรับกรรม กับสิ่งที่พวกคุณกระทำกัน กรรมไม่ต้องไปรอชาติหน้าครับ ชาตินี้นะครับกรรมอ่ะ ผมจะบอก เอฟ ซี ไว้ให้ นะครับ คุณทำดีพวกคุณก็ได้ดีกัน แต่พวกคุณไปช่วยไปส่งช่วยเหลือส่งเสริมไปทางที่ผิดพวกคุณก็ต้องรับผิดกัน แมคโครก็โดน เอฟ ซี ที่ช่วยตังก็โดน คนที่ให้ต้นทุเรียนก็โดน โดนหมดเลย เอาไงทีนี้ จะอีดำพา อีดำพาพังหมดเลยเอาไงทีนี้ผมถามหน่อย เอาไงทีนี้ครับพวกคุณ บรรลัยไหมครับ อียานมันไม่เสียมันไม่มันไม่โดนอะไรหรอกครับอีนี่เอาคอนเทนต์อย่างเดียว พูดเอาคอนเทนต์อย่างเดียวให้อีดำโดน นะครับ อียานมันไม่สนใจหรอกครับว่าอีดำโดนยังไงก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของอีดำ แต่มันก็พยายามพูดแก้เกี้ยวให้พูดอะไรให้ทั้งที่มันก็รู้ว่ามันผิด นะครับสี่หมื่นห้าครับในการจ้างแมคโครครั้งนี้ ซวยกันไปหมดเลยทีนี้ นะครับ ซวยกันไปหมดเลยทีนี้ พังกันหมดเลยทีนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น ฝากให้พวกคุณคิดพิจารณากันด้วย จะทำอะไร จะคิดการอะไร ก็ไตร่ตรองให้ดีๆ นะไตร่ตรองให้ดีๆ คุกันหมดเลย โดนคดีกันหมดเลย สะใจครับ แม่งโคตรสะใจแล้วที่เป็นอย่างนี้ครับผมโคตรสะใจเลย นะครับโคตรสะใจเลยที่เป็นกันแบบนี้ นะ อีดำเป็นเหตุสังเกตได้ อีดำใครอยู่กับอีดำอีดำแบบ เฮ้ย พังกันหมดครับ ก่อนที่คุณจะโอนเงินช่วยอะไรกันน่ะ ศึกษาก่อน ไม่ใช่นะมือตามมัวโอนโอนโอนช่วยกัน สุดท้ายเป็นไงอ่ะคุกกันหมดนั้นอ่ะ จำได้ไหม ดำให้ปากคำกับทีมพยัคฆภูมิว่าไงเขาถามว่า ต้นทุเรียนมาจากไหนครับอ๋อมีแม่แม่ เอฟ ซี โอนมีแม่แม่ เอฟ ซี ซื้อมาให้ค่ะนั่นนะครับ แม่แม่ เอฟ ซี ซื้อมาให้ค่ะเห็นไหมมันใส่ร้ายแล้วครับ มันใส่ร้าย เอฟ ซี แล้วนะครับรู้ยัง แล้วเครื่องจักรกลน่ะนะครับโอ้โห ผมไม่อยากพูดเลยซวยกันหมดเลย ไปยกเข่งในงานนี้อ่ะเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงเรื่องสมมุตินะครับตัวละครตัวสายไปพระอรรถรสนะครับในการรับชมรับฟัง นะครับเท่านั้นนี่ฟรีครับนะ ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานนะครับ